ไม้นั่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย
จับมาจับเอานี่ มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเยอะขวัญเอ้ย กินข้าวผีเจ้าหากเขียวหมากผีเจ้าค่ายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่าให้เจ้ามาสืบสั่งดอมแม่มันดาทั้งบิดาและเสือโคดยากิวโกดโกธาให้เจ้ามารักษาตนตัวเจ้าตาบต่อเท่าเทละข้าก็ขาเทินสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสุทธีภวันตุเต
เอามาไล่ให้เอามาไล่ให้ลุงนำแม่เอาไล่ให้ลุงอันทั้งลุมค่ะลุง ลุงทั้งลุม เอาอันนี้ให้ลุงให้แม่เด้อ สาธุ อันทีนี้
จับแขนเรา
มามามา
จับแขนเรา
มามาเข้ามา
แขนไปโจมแขน
มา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 
โจมแขนเรา
ไป อ่ะไป ไปลูกไป FC มา ลูกมา โอ้ย FC ได้นี่มานี่มา
คนนี้หายคนนี้ดีมาใส่มาแถมมาเยอะขวัญเอ้ยขวัญจะไปมุดน้ำสาไงกินปลาขวัญจะไปอยู่ทงหน้าหลวงกินเขาขวัญจะไปปากเบาดอนงูผีตายก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญตับให้มาอยู่ตับแดงหอดขวัญปอดให้มาอยู่ปอดแดงใสขวัญหัวใจให้มาอยู่หัวใจอย่าได้เศร้ามีลูกเต้าให้แพร่หลายมีลูกยิ่งลูกชายให้ใจย่อยกใส่กินเงื่องขวัญบุญเฮืองบ่น้อยให้เจ้ามีข่อยขามูลเหลือหลายมาหอดกลางไห้เจ้าอย่าได้ไปสนปลาข้ามาหอดกลางหน้าเจ้าอย่าได้ไปสนคอเขามาหอดงาไม้เจ้าอย่าได้ไปถอดหัวนอนมาอยู่เฮือนพื้นแป้นหญ้าแฝกมุ่งน้ามาอยู่เฮือนพื้นแป้นหญ้าข้ามุ่งทีฝนตกเจ้าอย่าดุงไปหนาฟ้าห้องเจ้าอย่าดุงไปไกลก้อนสไปจังไปขี้ไฟครัวจังครัวลูกเตปามาเฮือนลูกเตสวนมาบ้านขี่ข้านเจ้านอนมีแห้งขิงแข้งปงเป็นยอดเจ้าอย่าได้หนีเด้อกระหอกปงเป็นเขาเจ้าอย่าได้หนีเด้อมากระเบาปงหุ่นก้นเจ้าอย่าได้หนีเด้อขวนเกตเก่าให้เจ้าใส่กระโจมค่ำให้เจ้าลงมาเลียมลาขวนปากให้เจ้าเสกพาดกองต่อยตีสีซ้อขวนข้อให้เจ้าถือปีแก้วมาหอดแล้วอยู่สวัสดีจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันสุขังพลัง
เอาพ่อมาผูกก่อนมาได้เองมาผูกไปมา มาผูกก็ลุงแม่มามามาทุกคนเอาไป FC ไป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 เร็วๆผูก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 กับแม่ไปผูก ไปไหม
ก็ระบายเนาะ
ผูกเอาเป็น
ใส่ไม้
เอากล้วยใส่
30คนมาเต่า90คนมาห้องฝนตกจะยังไปหนาฟ้าจะยังไปไกลก้อนไปจังไปขึ้นไฟครัวจังครัวลูกจะปลามาเงื่อนลูกจะสวนมาบ้านสี่ข้านจะนอนอยู่เงื่อนอยู่ซ่านกินเขาผีเจ้าหักเกี่ยวหมากผีเจ้าค่ายจะขึ้นมาได้ของเป่าจะมากินเขากับกล้วยดอกไม้จะมากินเขากับปลาลองปูใหญ่เพียงตออย่าได้หักใหญ่เพียงรักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้เหมือนเผาอย่าได้เสาเสียสีจะมีอายุยืนยาวอย่างน้อยให้จะมีเพียงลงให้จะสูงเพียงฟ้าให้เจ้าจำเริญหนาอยู่สวัสดีนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วข้าลานออกจากบ้านให้จะลมคุ้มเงินคุ้มคำจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอา อาจารย์บัวบานมาเดี๋ยวผูกให้
เอา
ผูก เอาผูกเลย
เอาเลย ไปหันละอันนั้นเอาอันนั้นมาใส่
ไปใส่
เออ
ไฟเซนนี่แม่นไฟพญาพรหมพระบรมมหาราชเพื่อเขากาดก่อนลงมามีข้าถาพระอุปคุตอยู่น้ำมีข้าถายอดพระทั้งพระพระล้วนทรงดวนมาหาทรงลงมาให้ลูกไว้ผูกของขวัญว่าสมควรผูกไว้ให้เป็นใหญ่ในโลกาขวัญก็มาผูกแขนคอผูกนอคุณเฮือนให้
เมื่อนี้ยังว่าโอ้ยบุญวาสนาพ่อกันตัวนอนแล้วพบได้พ่อเพิ่นแม่
แขนนี่ไหนนะแม่
ก็รอแล้วเนาะ เอาป้าแตนบ่มานำบ่
เปิดพัดลมไหน
ลุงพล
ไปนั่นแหละครับ
ป้าแตนบ่มานำบ่
ป้าแตนได้ ไปทำบุญอยู่ บ้านนะครับ
เสียงกันคือกัน
คือในที่เขาเห็นในทีวี
มาทอคือหน่อยนอนั่งสีดา
กดไลค์ให้ตลอดแล้วก็บ่ขาดโฆษณาเด้อลุงพล
ครับ
เบิ่ง ของหนูแอนของแม่บุญ
เจ้ยค่ะ
แม่ฮันนี่ กับ ทุกคนนั่นล่ะบ่ค่อยขามโฆษณากับเบิ่งให้
ขอบคุณหลาย
เผลอพอ
ผูกเอาบานผูกเป็นหักเป็นแก้ม
กดดูคง
เอาอันนี้แล้วมันนี้ก็
ผูกต่อไปเรื่อยๆเอาลงมาถูก
เอานี่แล้วเอามาเอารถ
ได้แล้วนายโอ
มาเบิดแล้วบ่นั่น
จับใส่
มาเลยลูก มาแล้วมาแล้ว
แม่บัด
เรียนกัน แห้งบาน ไปหามาแวกัน เป็นหักเป็นแกนกัน
เกิดมามีบุญต่อคนหุ่นแบบได้แบบ คนหุ่นดีไหลกว่า
เก่าเรื่อยบาน
รอ
ความเจริญบาน
ใครเห็นใครก็หัก ยมชม
ครับ
คุณก็
เก่งด้วยสาม
นำขวัญ มาผูกต่อนะคะ ให้กับคุณยาย นะก็เป็นคุณแม่ของแม่ครูนะคะ
หาก่อนไหมหากระเป๋าก่อน
เขาก็แก้บนได้นะ
เอาลูกเอาเต้าผูกเอาน้องเอานุ่ง
แต่ว่าอยู่ทั้งปีแล้วบ่ได้ว่าอยู่ไกลเนาะว่าอยู่โทรศัพท์เดียว
ครับ
น้ำมนต์ก็จะมันรอโอ้ยก่อนจะง่าย
ไปปลูกแม่
ไปก่อนนี้
ก่อน
นะคะ
เออเอาขวัญอยู่ใสก็ให้มาอยู่น้ำตนน้ำโตขวัญอยู่ใสก็ให้มา มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเป็นพี่มาเป็นน้องมาเป็นลูกมาเป็นหลานของยายคำเลยได้บาทเด้อก็ให้มีไปใส่ในหักให้แพงกันขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อยู่ไกลปานใดกัน
ให้อายุน้อยเอาให้มีงานของทุกคนเป็นความเป็นเพื่อนนะคะ แพงแพงแพงหลาย
ให้มีแต่ดีจะเถื่อ
หายเนาะ
แต่ความดีแต่ความดี
เอาไปมาง่ายเอา ผูกเอาบุญเอาเอาถูกเอาใส่ให้ลูก อ่ะยายผูกให้ลูก ไหม
เอาเป็น
ไปผูกเอา มาไปผูกเอาอ้ายลูกไปผูกเอาหน่องไป เอาผูกเอาหน่อง เหมาะไม่เคยยากกว่าใส่เด้อ
จะสั่งที่หลัง
เพิ่นเป็นบ่ไหว
ได้กูให้คนดังละสั่น
ได้เบิดบ่ ได้เบิดบ่มีไง
ผูกหลายเจ้าผูกให้เราอยู่เลยน่ะให้เราไปใส่
เอาแม่
ไม่
ให้เราอยู่เนาะ
ให้เมื่อได้เด้อ
แม่เขาเด็ก
อาจารย์
พวกมาเลยเขาแม่ยั่งยั่งยั่ง
ผู้รถ
มาเฮ็ดน้ำแม่ทุกคนบาทนี่ได้ลูกได้เต้าแล้วก็สิเอาแม่ได้บาท
ติดธุระอีก
เอามาอันนี้แม่โอ้ยจะมาหนาเลยบาท
แล้วแล้วแล้ว
ลูกเลยนะ โอ้ยมาบาทนี้
ครับเชิญเรา
2,000 ปีเพื่อน
เออลูกวัด นี่แหละนี่แหละครูเทวดาในบ้านเนาะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝาก ที่เพียงที่
เออเจ้าในอยู่บ้านเปิ้นเยินเด้อบาทนี่สาธุ
เอาว่าผูกให้เรา
มาเห็นมาเงินมาสร้างให้เพิ่นนะเอาได้ให้น้อง เอาไปไอ้เลยไอ้น้องคนนั้นเอาลูกคน
ถ่ายได้หน่อง
ลูกคนจะปีก็ถามน่ะ
ถ่ายได้หน่องไว้
หลานมาจักปีน้องมาจักปี
มือคือสั่นกันเนาะ
เอาได้ เอาไปให้แม่ผูกให้แม่เขาเนี่ย
ไปตลาดมุกดาหารว่าเอามาเตรียมมาหยังว่าซั่น
แม่ผูกแม่แม่
ดี
มันมาคือกันตัว
คือบ่เตรียม
เออมันมาตัวเด้อลูกเต้าเพิ่มเด้อยายเด้อ
ขอบคุณว่าผูก
ผูกให้แล้วอ่ะไปผูกเอาลูกเอาเต้าให้กันอันนี้
ลุงจิมนะคะก็เลยได้ผูกข้อต่อแขนให้
เอาผูกเอาน้อง
สำหรับคลิป
มาไม่ได้
นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ